อ๋อแวะมาก่อนพี่น้อง จะไปอัดฟางครับ มาเจอ รถแมคโครครับกับรถทีมงานหกล้อ โกเบ เก่านอกครับคันนี้มาจากบางนาครับคันนี้ น่าจะตักหินลูกรังครับตอนนี้กำลัง หาหินลูกรังอยู่ครับ ยิงลงไหนนอนี่นอ น่าจะอำพรางเข้าไปเอาด้านในครับก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม โอ้ โกเบจอหินครับ ร้อยยี่สิบ จวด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 คันนี้จวดครับพี่น้อง โอ้ โกเบเร็วอยู่แล้วครับ โอ้มันจะหินก้อนหินดานครับ เลือดสนั่นหวั่นไหวแล้วรุ่นนี้ จะไปอัดฟางครับ ผ่านมาเจอพอดี หกล้อสามคันครับมีแต่ยางเก้านะครับ ทีมงานนี้ยางเก้าล้วนๆครับ ไปแล้วเดินเข้าไปแล้ว ตุ๊บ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 เลย ฮะ นี่ละใกล้ๆละ ได้อยู่ อัดให้เจ้าของ อัดให้หัว อัดว่องมันได้แห้งอัดเอาก่อนอัดให้หัวเจ้าของ <laughs> ขายก่อนเออเอาลงใส่ลง
บ้านกูนะ หลักฐาน
คือบอกว่าหินล้วนๆตัวนี้คือบอกหินนี่หินล้วนๆตัวนี้
ซื้อเครื่องเสียอย่างที่บ้านรถพ่อนะมาเสียวเนี่ย
เออ
ตักใจเขาเขาเลยอยู่ตรงกับรถ
เออ หินล้วนๆตัวนี้นะ
ขึ้นสายพานแล้วมันถือว่ามันเอาต้องสายพาน
โม่รถนี่นะ แน่จะคันมาเนี่ย เคเลียแตกว่า อย่าหมุนไม่หมุน
เอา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 ลอกเพื่อนไทยกันวะ
เอาแล้วอันนี้ก็ได้ <laughs> ลองกันแล้วพี่น้อง
อย่างน้อยเนี่ยไปลงทาง
เออโอ้อันนี้ยางยางเล็กตัวนี้
ยางน้อยอย่าไปฮื้อเข้าก่อนได้จังไหนเนาะ
อย่างน้อยลงทางก่อน
เดี๋ยวแรกลองแล้ว ว้ายออกได้บ่ล่ะขึ้นน่วมแล้ว
เบียดไปทั้งคนมันเป็นก้อนหิน
สติ๊กเกอร์สเปกมันบ่ล่ะ
เป็นรถน้ำเขา
แมน จากบางนาบ้านบ่เราซื้อบางนาตัวคันนี้
บางหน้า
เอาดินครับพี่น้อง
บางหน้าไม่ได้น้ำเขา
เปิดเอาหน้าดินครับเปิดหญ้าออกแล้วครับตอนนี้ อีสุยางเก้าพี่น้อง มักไฟมักไฟ นี่เครื่องอัดฟางเราอยู่นี่พี่น้องนี่ <laughs> เสียนแมคโครจอดก่อน จอกได้หรือไม่ครับ ได้แล้วตักแรกดินครับหน้าดินครับวันนี้ จวดนะครับพี่น้องโกเบ บ่นว่ารถโทรมหมดเลยครับมาอยู่แถวบ้าน หินขุดไม่ได้ก็ต้องขุดได้ดูพี่น้องดู บ่นว่ารถโทรมหมดเลยครับแต่ก่อนทำงานอยู่กรุงเทพครับนี่ ถือว่าจวดนะครับนี่ มีในกันสี่คันครับวันนี้ เต็มแล้วไปแล้ว เอา จะล่วงหรือไม่ครับ เยียบ สบายสบายคันแรก ผ่านครับผ่าน จอดรอกันก่อนหรือเปล่า น่าจอดรอไปพร้อมกันครับเพราะว่าคนขับแมคโคร ขับหกล้อด้วยครับนี่ เพราะว่าวิ่งทางไกลครับ เก่านอกครับคันนี้เก่านอก คันนี้ฮีโน่ สมองเงิน โกเบ วันนี้ลอกหน้าดินครับ นี่วิ่งด้วยกันอยู่สี่คันครับ ยางเก้าสามยางแปดสองห้าหนึ่ง จวดครับจวดครับคันนี้จวดมากพี่น้อง ล็อกกี้ ล็อกเล็กครับล็อกเล็ก โอ้หน้าดินเปียกตัวนี้ เต็มครับคันที่สอง ยางเก้ากับยางเก้า ไปได้ไปได้ยึบปึ๊บ อืม เฮ้ย โอ้ คันที่สามจะออกได้ไหมครับอาการนี้ น่วมแล้วครับน่วมแล้ว